เฮ้ยเหม็นอะไรอ่ะเหม็นอะไรอ่ะเหม็นอะไรได้กินมาจากทางนี้หรือเปล่านะ เฮ้ยมันอะไรแค่หัวพี่ นี่แล้ว สบาย สบายดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ ป้าป๋าก็จะมีของเล่นมาให้ น้องสบายกับพี่แฮมรีวิว ป้าเป็นอันนี้ คุกกี้ฟูเส้น เรามาเปิดดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ขี่กันเลย
ป๊าบไหนดูซิมีอะไรบ้าง วางไว้ อันนี้อะไรเนี่ย เห็นกระดาษรองเฉยๆ
กระดาษสั่ง
อ๋อเมนู อันนี้เป็นอุปกรณ์ อันนี้เป็นแป้งโด อันนี้เป็นเครื่องปั๊มเรามาดูกัน มันมีรูปแบบประกอบอยู่ ครับ เอาละ จะได้ของมาประมาณนี้ประกอบเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้
ป้าเปิดให้หน่อย เปิดให้หน่อย
แป๊บนึงค่ะปึ๊บเรามาเริ่มทำอันแรกกัน ทำ คุกกี้คิตตี้ใส่ลงไปลงนั้นเลย ใส่ลงไปใส่ไปเยอะๆเลย เราทีใส่ตัวแม่พิมพ์กดแล้วกดลงไปให้มันแบน
อันขอจับแผลไป ขอจับ ไม่ได้หรือว่า
โอ้โหได้มาหนึ่งชิ้น ดันข้างบนลงข้างล่างลูก ดันลงข้างล่าง ทำอีกชิ้นหนึ่ง
บอกยาย
เอาออกข้างนอก ใส่ไหมใส่ไหม
ไม่ใช่
ว้าวเสร็จแล้วชิ้นที่สอง เอาครีมมาใส่ตรงกลางดูสิครีมสีขาว ครีมสีขาว ปั้นเป็นกลมๆ ปึ๊บนั่นแหละ เอาอีกอันชิ้นหนึ่งมาปิด ว้าว ว้าวคุกกี้คุกกี้คิตตี้ ฮึบ เออออกมาเป็นอย่างนี้โอ้ โอเคอ่ะทีนี้ทำไส้ข้างบนต่อ ใส่เข้าไป พอแล้ว
อะไรเนี่ย
อ่ะ
ไม่อยากคุกกี้
คุกกี้ คุกกี้
เอาใหม่อ่ะ
อ่ะพี่สบายหน้าเสร็จยัง
ขอใบไม้หน่อยสบายขอใส่ใบไม้หน่อย
โอเคแกะดู เสร็จแล้วอีกอันนึงโอ้โหสวยเชียว
อะไรอีก พี่แอมกับตาบายทำอะไร ตำคุกกี้มาซื้อสิตำคุกกี้เราไปซื้อดีกว่า มีอะไรขายบ้าง มีขนมปังอันนี้ขนมคิตตี้
คิตตี้
แล้วก็อันนี้ค่ะเอาไหม เอา
ไม่อร่อยจัง ลองกินใหม่
อร่อย
หมดแล้ว
เอ้ยอันนี้ไม่ยังไม่ได้ส่งเมนู
เอาเมนูนี้
เดี๋ยวทำมันนี้
พี่อยากทำ
ไอ้ทำให้มาทำเอ้ยทำยังเอาใหม่ หนึ่ง
เดี๋ยวผสมสี
เฮ้ย
ผสมสีกัน นิดนึง
ผสม
ผสมสีกัน
จะ
เป็นสีอะไร
ขี้
ไม่ใช่
โอ้โห
อ่ะนี่ ไง โอ้
ไอติมฉันจะทำไอติม
รู้แต่เรา
จะบายบีบไอติม
ได้
บีบไอติมให้เราหน่อย นี่ วันนี้กินกับข้าวกับคิตตี้
อุ้ยเอานี้ไม่เอา
เฮ้ยเหม็นอะไรอ่ะ
เหม็นอะไรอ่ะเหม็นอะไรเฮ้ยกลิ่นอะไรแปลกๆอ่ะ
เออจริงด้วยกลิ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันกินเหม็นมากเลยใช่แม่ฝันไม่ถึงรู้เปล่านะ
ใช่นี่กินมาจากไหน
ได้กินมาจากทางนี้หรือเปล่านะ
มันอะไรแค่หัวขี้ นี่แล้ว